สวัสดีครับผมวันนี้มาแนะนำวิธีการสร้างลายนะครับผมให้เป็นฝีเข็มแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็น2ส่วนนะครับก็คือ 1 วิธีการลองหารูปทรงแบบนี้ ใน เว็บไซต์ดูนะครับผม เพราะว่ารูปทรงแบบนี้บางครั้งเรา search ใน Google เนี่ยอาจจะติดเรื่องของลิขสิทธิ์ได้นะครับ แต่จะมีเว็บตัวหนึ่งชื่อ Freepik นะครับผม เราสามารถเข้าเว็บนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีรูปภาพค่อนข้างเยอะนะครับ ฟรีนี่คือ freepik.com แล้วก็ตรงนี้ก็เลือกให้เป็นฟรีนะฮะ แล้วก็ลอง search ดูนะครับผม อาจจะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ หารูปทรงนะครับที่เราสามารถ แกะลาย เพื่อนำเข้าไปสู่โปรแกรม PES5 อย่างเช่นแบบนี้นะฮะ แบบเนี้ยสีดำเนี้ยเราก็สามารถนำเข้ามาได้นะครับผมก็เลยได้มีการ Copy มาอยู่ 2-3 รูปนะครับ รูปประมาณนี้นะครับผมตามตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเราทำการเคลียร์หน้าจอก่อนนะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรมที่ชื่อ PES5 นะครับผมแล้วก็เข้าเมนูแกะลาย นะครับ เลือกมา ปึ๊บนะครับ ชื่อไฟล์แล้วก็ชื่อโฟลเดอร์ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่สามารถนำเข้ามาได้ ทีนี้ลายที่เราเลือกมานะครับมีแค่สีเดียวนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเลือกเป็น multi color นะครับเป็น single แบบ black and white ก็ได้ แต่ติ๊กตรงคำว่า auto embroidery ออกก่อนนะครับ แล้วกดโอเค ตอนนี้นะครับยังไม่มีฝีเข็มนะครับ นะฮะลองดูด้านล่างขวามือนะเขียนว่า0นะฮะ total stitch ก็คือจำนวนฝีเข็มตอนนี้0เราสามารถ สร้างฝีเข็มให้เขาได้นะครับผม เราไปในส่วนของคุณสมบัตินะครับ ไปตรงถมเส้นนะครับผม สำหรับผมผมจะใช้เป็น Dynamic นะครับDynamic นี้ก็คือเป็นการถมเส้นนะครับ ด้วยทิศทางฝีเข็มที่ต่างกันนะครับ สมมุติว่าใน1รูปภาพมีมากกว่า1รูปทรงนะ อย่างเช่นอันนี้มี รูปทรงแบบพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว แล้วก็มีดาวอีก3ดวงนะฮะเขาก็จะออกมาเป็น ทิศทางจะไม่เหมือนกันนะ ตอนนี้ยังอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะ เราสามารถเพิ่มความ หนาแน่นนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีเขานะ ทีนี้สีเนี่ย เราเปลี่ยนได้สีเดียวนะครับ เพราะว่า เนื่องจากรูปภาพที่เรานำเข้ามาเนี่ยแกะลายเป็นแค่สีเดียว ฉะนั้นเขาก็จะตามสีนั้น นะดูจากรูปทรงแล้วนะครับ จะเห็นว่าพวกทิศทางฝีเข็มเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะครับผม เราก็สามารถที่จะเพิ่มเรื่องของ สโตรกนะครับ ลากเส้น ตรงขอบฮะจะเป็น running ก็ได้นะครับ สมมติสีเหลืองแล้วกันนะครับ หรืออยากให้เป็นซาติน แบบนี้นะฮะ เพิ่มความหนาของเส้น หรือบางลายเราต้องการแค่ ขอบ ตรงถมเส้นไม่เอาเนี่ย เราก็กลับไปตรงนั้นก็ได้ นะฮะ จะออกมาลักษณะประมาณนี้เนี่ยฮะ เราก็สามารถที่จะทำงานปักได้ นะฮะ ค่อนข้างหลากหลายรูปแบบนะครับ ลองอีกรูปหนึ่งนะครับ รูปเมฆนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ Single Black and White นะครับ ติ๊ก Auto Embroidery ออกนะครับ แล้วกดโอเค ตอนนี้ยังไม่มีฝีเข็มนะฮะ ศูนย์ฝีเข็ม เราสามารถย่อขยายได้ด้วยนะครับ แม้แต่ เราสร้างนะครับ เราสร้างฝีเข็มไปแล้วนะครับผม เราก็ยังย่อขยายได้นะครับ เห็นไหมฮะ เทคนิคนี้ค่อนข้าง มีประโยชน์มากๆนะครับ ทำซาตินขอบเขาซะหน่อยนะครับ เปลี่ยนสีขอบนะฮะ แบบนี้นะฮะ เพิ่มความหนา เราก็เช็คด้ายโยงนิดนึงนะครับ ว่ามีด้ายโยงเยอะไหม ไปตรงการตั้งค่าและแสดงด้ายโยง เราจะเห็นว่ามีด้ายโยงอยู่นะครับผม แต่ก็ไม่เยอะนะครับ แบบนี้นะครับผม เรามาลองอีกลายนะครับ ลายแบบนี้นะครับผม ลายแบบนี้จะไม่มีในโปรแกรมนะฮะ แต่เราสามารถนำเข้ามาได้นะครับ เราถมเส้นก่อนนะครับ ถ้าทำแบบ dynamic แล้วมีแค่รูปทรงเดียวก็ไม่ค่อยแตกต่างกันนะฮะ เพราะว่าสุดท้ายเขาก็มีแค่ทิศทางเดียว แต่ถ้าเป็นแบบนี้เราสามารถทำเป็น pattern ก็ได้นะครับ เลือก pattern เลื่อนลงมานะครับ แล้วไปตรงทาทามิ1นะครับ กดโอเค ตอนนี้เราสามารถเพิ่มขนาด pattern ได้ ความหนาแน่น เปลี่ยนสีนะครับ แบบนี้เลย ใส่ขอบให้เขาฮะอยากได้ขอบสีอะไรเราก็เลือกได้เลย ต้องการขอบหนากว่านี้ไหมครับก็ได้นะครับ ย่อขยายได้นะครับผม แบบนี้ต้องการใส่ข้อความไหมครับ ถ้าต้องการก็ใส่ได้นะครับ เปลี่ยนฟอนต์นะครับผม เห็นไหมครับว่าเราก็สามารถที่จะสร้างลายปักของเราเองได้เลยนะครับอย่างง่ายดายเลยนะครับผม ลองดูกันนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ